ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการบันทึกเสียงประกอบรูปภาพวิดีโอ ภาพเคลื่อนไหว พอดีว่า เห็นลูกละมุดไหมคะ หกเดือนที่ผ่านมาที่พี่ลงไปประมาณ ยี่สิบห้า ต้นนะคะ น้องๆเห็น <laughs> ร่องรอยการขีดข่วนไหม ไม่ใช่แมวนะ ฝีมือพี่เอง เพราะอยากรู้ว่าแก่แล้วยัง <laughs> เพราะแก่เนี่ยผิวเนื้อในเนี่ยพอลูบเปลือกออกขูดเปลือกก็จะเห็นเป็นสีเหลืองตองอ่อนนะคะ นั่นคือแก่แล้ว สามารถบ่มแล้วก็ ให้ความหวานได้แล้วนะคะ อีกต้นนะคะ คือหกเดือนเนี่ย ถามว่าพี่อยากให้เขามีลูกไหม ก็ไม่ได้คิดนะคะ แต่ว่า ในเมื่อเขามีอยู่แล้วเราก็เอาเหลือไว้ ก็คืออยากจะรู้ว่าเขาจะเลี้ยงต้นได้ไหม นะคะ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ต้นนะจะเลี้ยงลูกไหวไหม แต่โดยธรรมชาติพี่เชื่อว่าถ้าไม่ไหวเขาก็จะสลัดลูกทิ้งเองนะคะ เห็นไหมคะ สังเกตเห็นไหมว่า ต้นเล็กๆ แต่เขาสามารถมีผล นี่ผลโตนะคะ ดูไกลๆเห็นแต่ผลต้นไม่ค่อยเห็น <laughs> เห็น เห็นผลแต่ไกล <laughs> เป็นการเห็นผลแต่ไกล เพราะต้นเล็กมากนะคะ ค่ะ ส่วนต้นนี้พี่เก็บไปบ่มแล้วก็อร่อยมากเลยค่ะ ต้นเนี้ยเหลืออยู่สองลูก เห็นไหมคะ หกเดือนนะคะที่ปลูกลงไป แล้วก็อันนี้เป็นกิ่งตอนนะคะ ละมุดที่พี่ลงไว้มีสองสายพันธุ์ก็คือ อ่า กระสวยมาเลและ เอ่อ ไข่ห่าน และที่ว่านี้ในบรรดา ยี่สิบห้า ต้นพี่ก็ปลูกแค่ต้นเดียว <laughs> ที่บอกว่าปราบเซียนนั่นแหละค่ะ <laughs> ตายแล้วตายเลย <laughs> อ่ะ ต่อไปนะคะ ต้นนี้น้องๆดูนะคะ คือพี่เนี่ยปลูกแรกๆไม่ได้หวังว่าจะให้เขามีลูกทันทีนะ แต่เมื่อเขามีก็อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ เขาเรียกอะไรนะคะ กรรม จุดๆๆ <laughs> ดีกว่ากรรม <laughs> จุดๆๆ อันนี้เติมเอาเองนะคะ <laughs> นี่ไง อันนี้ ต้นนี้นะคะ ก็อีกต้นหนึ่ง คือกิ่งตอนเนี่ย เขาจะพร้อมให้ผลนะคะ ถ้า ถ้าเขาสมบูรณ์ แต่ว่าตอนที่พี่เอามาปลูกเนี่ยไม่มีดอกเลยนะคะ ไม่มี มีดอกอยู่แค่ไม่กี่ต้นนะคะ ตอนนี้เห็นไหมคะเนี่ย อันนี้เป็นพันธุ์ เอ่อ เอ่อ ไข่ห่านนะคะ ต้นนี้แหละค่ะ ต้นนี้ไม่มีดอกติดมาเลย แต่เขาสามารถมาเติบโตอยู่กับพี่ เพราะว่า คือต้นไม้ที่พี่ปลูกเนี่ย คือพรวนดินใส่ปุ๋ยรดน้ำ ถ้าต้นเขาสมบูรณ์เนี่ย เขาก็จะให้ผล แล้วก็ติดดอกออกผลดกนั่นเองนะคะ ถามว่าติดทุกต้นไหม มีจาก ยี่สิบห้า ต้นติดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ที่พี่นับดู เดี๋ยวจะพาไปไวๆเลยนะคะ วันนี้ลายตาหน่อย <laughs> ชินแล้ว <laughs> หลายคนชินแล้วค่ะ <laughs> ก็ยังเป็นแปลงเดียวกับที่พี่ลง เอ่อ น้อยหน่านะคะ แต่วันนี้โฟกัสมาที่ละมุดก่อนแล้วกันนะคะ อ่า นี่ต้นที่เท่าไหร่ไม่เป็นไรค่ะ เราจะไปดูผลของเขานะคะ เนี่ย ก็สามารถมีผลได้แล้วสวยด้วยนะคะ กระสวยมาเลก็จะรูปลักษณะอย่างเงี้ยค่ะ อ่า ค่ะ จะลูกเรียว นี่ นี่ถ้ามองไกลๆก็เห็นลูกโตนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตพักไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ส่วนแต่คราวหน้าจะเป็นยังไงเราจะมาชมกันอีก วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ